มาพบกันแล้วนะครับในแบบฝึกหัดที่ 7.12 นะลูก วิธีการทำนะครับครั้งที่แล้วเราก็เรียนเรื่องการบวกนะครับทศนิยมไปแล้วเราก็มาเรียนต่อนะครับ KRUPAO เน้นย้ำเนาะครั้งที่แล้วว่าต้องวางจุดให้ตรงกันนะครับอย่าง 15.7 นะลูกเนี่ยแบบนี้นะ 15.7 นะครับ นี่นะครับบวกกับ 9.8 KRUPAO ก็จะวางจุดให้ตรงกันแบบนี้เลย 9 จุดให้ตรงกันนะครับ8แล้วหนูก็บวกกันได้เลยครับเนี่ย แต่นี้มีการทดนะครับแบบนี้มีการทดนะครับ7บวก8เป็นเท่าไหร่ครับ7บวก8 8 7บวก8เป็น10อะไรครับหนูนับต่อไปเลยเป็น15นะครับใส่5และทด1ในหลักถัดไปครับเหมือนการบวกปกติแต่ตรงไหนที่เป็นจุดเราใส่จุดให้ตรงกันนะครับ ดูนะครับ5บวก9เป็นเท่าไหร่ครับ9บวก5เป็น14ทด1เป็น15ใส่5ทด1ในหลักถัดไปครับ1ทด1เป็น2เรียบร้อยครับตอบว่าตีปิดเส้น2เส้นนะครับตอบว่า25จุดอะไรครับ 25.5 นะครับทดเหมือนเดิมแต่ตรงไหนที่เป็นใส่จุดก็ใส่จุดนะครับให้ตรงกันเท่านั้นเองครับลูก ข้อที่2ครับ ดูนะข้อที่2นะครับ 45.26 นะลูก บวกกับ 29 จุดอะไรครับบวกกับ 29.77 นะครับ เหมือนเดิมครับทดเนาะมีการทด7 7 6บวก7เท่าไหร่ครับ13เนาะก็ใส่3และทด1นะครับลูก7บวก2เท่าไหร่ครับ7บวก2เป็น9ทด1เป็น10ก็ใส่0และทด1ทดในหลักช่องถัดไปนะลูกตรงไหนเป็นจุดเติมจุดให้ตรงกันนะครับ นี่นะครับ5บวก9เป็น14นะครับทด1เป็น15ก็ใส่5และทด1นะครับ4บวก2เป็น6ทด1เป็น7นะครับตอบแล้วเป็น 75.03 จบแล้วครับนี่แค่นั้นเองง่ายๆครับ เรื่องนี้เด็กๆน่าจะชอบนะ KRUPAO ว่าง่ายนะลูก เรียบร้อยนะครับข้อ2เสร็จแล้วไปดูข้อ3เลยนะครับตั้งให้ตรงกันก่อนนะครับ 0.36 กับอีกอันหนึ่งก็คือ 5.874 นะครับอันไหนที่ วางไม่ตรงนะครับช่องไม่พอหนูเติม0ใส่ให้ตรงกันเลยจะได้ไม่งงนะครับ เรียบร้อยนะครับพอใส่แล้วเราก็บวกกันเลย0บวก4เป็น4นะครับ6บวก7นะครับได้เท่าไหร่ครับ6บวก7ได้เป็น13ใส่3และทด1ในช่องถัดไปนะครับดูนะ8บวก3เป็นเท่าไหร่ครับ8บวก3เป็น11เนาะทด1เป็น12ก็ใส่2และทด1อย่าลืมตรงไหนเป็นจุดเราก็ต้องเติมจุดให้ตรงกันตลอดนะครับ0บวก5เป็น5ทด1ก็เป็น6นะครับก็ตอบว่าตีเส้นปิด2เส้นนะครับก็ตอบว่า6จุดอะไรครับ 6.234 นะครับเรียบร้อย ข้อถัดไปนะครับเอามาตั้งก่อนนะครับ905นะครับ จุด629อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือนะครับ12นะครับตั้งจุดให้ตรงกันครับ 12.4 ตรงไหนที่มีที่ว่างนะครับเติมได้เลยลูกเติมไปเลยเติม0ไปได้เลยนะครับเรียบร้อย แบบนี้นะครับเติมไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาบวกกันนะลูกมา ดูนะครับ9บวก0เป็น9นะลูก2บวก0เป็น2นะครับ6บวก4เป็น10ใส่0ทด1นะครับตรงไหนเป็นจุดใส่จุดให้ตรงกันนะครับ5บวก2เป็น7ทด1เป็น8นะลูก0บวก1เป็น1แล้วก็9ดึงลงมาก็ตอบว่าปีเส้นปิด2เส้นนะครับก็ตอบว่า 918.029 นะครับ918 นะครับลูกจุด02 แล้วก็9นะครับเรียบร้อยนะครับข้อ4แล้ว ต่อไปข้อ5นะครับ 4.998 บวก 0.2 ตั้งก่อนลูก 4.998 นะครับบวกกับอะไรครับ บวกกับ 0.2 ตรงไหนว่างนะครับตรงไหนว่างเติม0เพิ่มไปได้เลยนะครับเพื่อให้เท่ากันจะได้ไม่งงนะครับ เติมได้เลยบวกนะลูก8บวก0เป็น8นะครับ9บวก0เป็น9 9บวก2เป็น11นะลูกใส่1ทด1ใส่จุดให้ตรงกันทั้ง3จันนะครับ4บวก0เป็น4ทด1เป็น5ตอบว่า 5.198 เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ5.198 นะครับ เรียบร้อยนะครับข้อ6ลูก0.96 นะลูก 0.96 นะครับ บวกกับ 1.355 นะครับ ตรงไหนว่างเติม0ได้เลยนะครับ0บวก5เป็น5นะครับ6บวก5เป็น11ใช่ไหมครับใส่1และทด1นะลูก9บวก3เป็น12เนาะ ใช่ไหมทด1ก็จะได้เป็น13นะครับใส่3และทด1ใส่จุดให้ตรงกันนะครับ0บวก1เป็น1ทด1เป็น1ทด1เป็น2นะครับก็ได้เป็น 2.315 ตีเส้นปิด2เส้นนะครับและตอบว่าเป็น 2.315 โอเคนะครับ สำหรับนะครับอีก4ข้อนะครับลูก4ข้อตรงนี้ให้ไปคิดเองเนาะโอเคหนูน่าจะทำได้นะครับโอเคนะครับ เจอกันอีกทีนะครับในคลิปแบบฝึกหัดที่ 7.13 นะครับบ๊ายบายครับ